สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ พบกับผมช่อง SUPER BALL นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เสร็จแล้วนะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วคือการขุด อันนี้ก็มาดูตอนที่หน้างานมันเสร็จครับ ขุดจากพื้นเดิมครับ พื้นเดิมจะอยู่ตรงนี้ครับ ขุดลงไปอีกประมาณ2เมตร2เมตรครึ่งครับ พื้นเดิมก็ขุดจากพื้นเดิมก็ประมาณเมตรครับขุดลงไป นี่ก็จะเป็นหน้างานที่ทำเสร็จนะครับ ท่านไหนสนใจ รถแมคโครใหญ่รถแมคโครเล็กในการทำงานก็ติดต่อได้นะครับ อันนี้เป็นการลอกสระเดิม นี่ครับสโลป2ชั้น สวยๆครับ อุดร เมืองเลย ขอนแก่น หนองบัว ปรึกษาได้ครับ โทรได้ จะให้ไปทำงานก็ได้ครับ ติดต่อมาเลยครับ ตาม รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ มีบอก ชื่อ ของเจ้าของ ห้างครับ สามารถติดต่อได้ มีรถ จะให้ไปขนดินหรือ ทำโคกหนองนาก็ได้นะครับ มีทีมงานบริการครับ บรรยากาศตรงหน้างาน วันนี้ก็จะย้ายรถไป ทำงานตรงนู้นครับ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ ก็จะเป็นหน้างานต่อไป อันนั้นก็จะเป็นการ ขุดสระเหมือนกันครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะถ่ายให้ดูครับ อันนี้ใช้เวลา2 วันครึ่งครับ ประมาณวันครึ่งครับ ไม่ถึง2 วันวันครึ่งก็เสร็จแล้วครับ สระใหญ่ ก็ขุดไป ใช้เวลาประมาณวันครึ่งครับเสร็จ ถ้าหน้างานแบบดีๆหน่อยก็ประมาณ 1 วันครับ อันนี้ต้องรอแบบเปิดน้ำเปิดอะไรก่อน มันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าต้องระบายน้ำลงฝั่งที่นี้ครับ ตอนที่ผมบอกว่าระบายน้ำออก ก็จะมาลงฝั่งนี้ก่อน มันก็ใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าแบบขุดเลยก็ประมาณ 1 วันครับ เสร็จสระขนาดนี้นะครับ 1 วันถึง 2 วันครับ แล้วแต่หน้างานครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ